โอเคค่ะ มาเฉลย เจ็ดสองสอง กันต่อนะคะ เดี๋ยวดูที่โจทย์ก่อนเนาะ ดูไปทีละวรรคเลยนะคะ ทาอึม ตรงนี้แปลว่าต่อไปนี้ ต่อไปนี้นะคะ อันแนมุน อันแนมุน ตรงนี้จะแปลว่า ป้ายประกาศนั่นเองนะคะ และคำว่าอุย แต่อ่านเป็น เอ ตัวนี้จะแปลว่าของจุดจุดจุด และคำว่าเนยง จะแปลว่าเนื้อหานะคะ เนื้อหาหรือเนื้อเรื่องก็ได้นะคะทุกคน ทีนี้ฝากไวยากรณ์กว่าด้วยเนาะ กว่านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเชื่อมคำนามกับคำนามนะ จะแปลว่ากับนะคะ และ keyword ของเราจริงๆคืออยู่ตรงนี้ค่ะ 다른 것 นะคะ สิ่งที่แตกต่างนั่นเอง สิ่งที่แตกต่างนะคะ หรือสิ่งที่มันไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ 다른 것 สิ่งที่แตกต่างหรือสิ่งที่ไม่เหมือนกันนะคะอ่าส่วนอื่นตรงนี้ไม่แปลนะคะ เป็นตัวชี้กรรม และโครือนะคะ โครือจะแปลว่าเลือกนะคะ ไวยากรณ์ชิปชิโอ แปลว่ากรุณา เป็นเชิงออกคำสั่ง เป็นเชิงร้องขอแบบสุภาพนะคะ มันก็จะแปลว่า กรุณาเลือกสิ่งที่แตกต่างนะคะ กับเนื้อหาของป้ายประกาศดังต่อไปนี้อ่ะทีนี้เราก็ต้องมาดูที่ป้ายประกาศนะคะ ว่าเขาว่ายังไงบ้างเนาะคำว่าชิริโอชิกันอันเนนะคะคำว่าชิริโอตรงนี้หมายถึงการรักษา และคำว่าชีกัน อันนี้จะแปลว่าเวลานะคะ เวลา และคำว่าอันแนนะคะ จะแปลว่า ประชาสัมพันธ์นะคะ หรือการแจ้งให้ทราบนั่นเองอ่านะคะ ที่จริงคำว่าอันแนแปลว่าประชาสัมพันธ์ แปลว่าแนะนำ แปลว่าแจ้งให้ทราบได้ด้วยนะคะอ่ะชิริโอชิกันอันเนก็คือการแจ้งให้ทราบถึงเรื่องเวลาการรักษานะคะ ถ้าเราแปลโดยรวมทั้งหมดเลยชิริโอชิกันอันเนจะแปลว่าเวลาทำการนะคะอ่ะทีนี้มาดูว่าเขาเปิดและปิดตอนไหนเนาะอ่ะเขาบอกว่าพยองอิลนะคะพยองอิลตัวนี้อาจารย์จะแปลว่าจันทร์ถึงศุกร์นะคะ อ่าที่จริงคำว่าพยองอิลเนี่ยแปลว่าวันธรรมดาด้วยก็ได้นะคะอ่ะมาดูกันเนาะว่าวันธรรมดาหรือว่าวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเขาเปิดตอนไหนเขาเขียนว่า เอ เอ็ม เก้าจุดสามศูนย์ นะคะ ก็คือ เก้าโมงครึ่งอ่า เก้าโมงครึ่งนะคะ ไปจนถึง พี เอ็ม แล้วก็ หกจุดสามศูนย์ ก็คือ หกโมงเย็น หกโมงสามสิบนาทีนั่นเองนะคะ หกโมงครึ่งอ่าในช่วงเย็นเนาะ ก็คือเปิดตั้งแต่ เก้าโมงสามสิบนาทีไปจนถึง หกโมงสามสิบนาทีนะคะ เสร็จปุ๊บ โทโยอิลตรงนี้ก็คือวันเสาร์ วันเสาร์นะคะ วันเสาร์เนี่ยเปิด เก้าโมงครึ่งเหมือนกันนะ แต่ว่าปิดเร็วหน่อยนะคะ ปิดตอน สี่โมงเย็นอ่าปิดตอน สี่โมงเย็นนะคะ เสร็จปุ๊บ คำว่าอิลโยอิลตรงนี้ แปลว่าวันอาทิตย์ อ่าวันอาทิตย์ และ คงฮิวอิลตรงนี้ เป็นวัน หยุด ราชการนะคะ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นั่นเองนะคะ เขาฮิวจิน ก็คือหยุดนั่นเอง อ่านะคะฮิวจินก็คือหยุดหรือว่า ปิดนั่นเองนะคะ โอเคส่วนชอมชิมชีกันตรงนี้ ชอมชิมชีกันนะคะชอมชิมชีกันก็คือเวลาพักเที่ยง อ่าเวลาพักเที่ยงนะคะ ก็คือตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสองอ่าเนาะทีนี้มาดูเทียบนะคะแต่ละข้อเลยถ้าเป็นข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าโอจอนอาฮบชีซัมชิปูเนอาโอจอน <laughs> เชื่อมนี่ค่ะโอจอนนะคะโอจอนตรงนี้จะแปลว่า ตอนเช้า นะคะ อาฮบชีซัมชิบุนก็คือเก้าโมงครึ่งอ่าก็คือตอนเก้าโมงสามสิบนาทีนะคะคำว่า A ตรงนี้เป็นตัวชี้ช่วงเวลานะคะที่แปลว่าตอน หรือเมื่อนั่นเองเอาไว้ชี้เวลาเกิดเหตุนะคะก็คือในเวลา เก้าโมงสามสิบนาทีในช่วงเช้าเนี่ยนะคะ เขาชิลโยรึชิจักฮัมนีดานะคะ คำว่าชิลโยตรงนี้สักครู่นะคะเดี๋ยวอาจารย์ย้ายให้ก่อน คำว่าชิลโยตรงนี้นะคะจะแปลว่าการรักษา การรักษานะคะ เรือนตรงนี้ไม่แปลนะคะ เป็นตัวชี้กรรม ชีจักฮัมนีดา ก็คือเริ่มนั่นเอง รากศัพท์จริงๆมาจากชีจักฮาดานะคะอ่า มันก็จะแปลว่าเริ่มการรักษาตอน เก้าโมงครึ่งอ่าซึ่งตรงนี้จันทร์ถึงศุกร์นะคะ เก้าโมงครึ่งถูกต้อง ทั้งจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็วันเสาร์เนี่ยเริ่มเวลาเดียวกันเลยคือ เก้าโมงครึ่งนะคะ ข้อหนึ่งถูกนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะ เราต้องหาสิ่งที่มันไม่เหมือนกับเนื้อหา หรือสิ่งที่แตกต่างกับเนื้อหานะคะอ่ะข้อหนึ่งต้องปล่อยไป ส่วนข้อสองเขาบอกว่า 일요일에도 진료를 받을 수 있습니다 นะคะคำว่า 일요일 หมายถึงวันอาทิตย์วันอาทิตย์นะคะ A ชี้เวลาเกิดเหตุนะคะ ส่วนโดตรงนี้นะคะ แปลว่าด้วยอ่าแสดงว่า 일요일에도 วันอาทิตย์เนี่ยก็ด้วยนะ 진료를 받을 수 있습니다 นะคะคำว่า 받을 수 있습니다 แปลว่าสามารถรับได้ สามารถรับได้นะคะอ่าสามารถรับอะไรได้เอ่ย ชิเรียวค่ะ ก็คือการรักษาอ่ามันก็จะแปลว่า สามารถรับการรักษาในวันอาทิตย์ได้ด้วยนั่นเองนะคะอ่าแต่ว่า อิเรียวอินตรงนี้วันอาทิตย์ดันบอกว่าฮิวจิน เพราะฉะนั้นข้อสองไม่ตรงกับเนื้อหานะคะ ตอบเป็นข้อที่สองนะอ่าถ้าเป็นตัวเลือกที่สามนะคะ เขาบอกว่าพยองอิรพยองอิลก็คือจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์นะคะโอเค 오후 여섯 시 삼십 분까지 อ่า โอฮูนะคะ ตรงนี้ก็คือตอนบ่าย ตอนบ่าย อ่า 여섯 시 삼십 분 ก็คือหกโมงเย็นนั่นเองนะคะ ก็คือหกโมงครึ่ง อ่า หกโมงครึ่งนะ กาจีตรงนี้เป็นไวยากรณ์นะคะ จุดสิ้นสุดเนาะ เอาไว้แสดงถึงจุดสิ้นสุดนะคะ ที่แปลว่าถึง อืม และคำว่า 진료를 합니다 ก็คือรักษานั่นเอง อ่านะคะ แปลจากประธานก่อนเสมอนะคะทุกคน ประโยคนี้อึนเป็นตัวชี้ประธานต้องแปลคำว่าจันทร์ถึงศุกร์ก่อนนะ ต้องแปลพยองอิลก่อน มันก็จะแปลว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนะ รักษาถึงหกโมงครึ่งนะคะ ซึ่งก็ตรงกับตรงนี้พยองอิลถึง พี เอ็ม หกจุดสามศูนย์ นะคะ คือหกโมงครึ่งนั่นเองเนาะ ส่วนข้อที่สี่นะคะ เขาบอกว่าโทโยอิเรเนในวันเสาร์ เพราะว่าคำว่าโทโยอิเรเนี่ยแปลว่าวันเสาร์อ่านะคะ A ตรงนี้เป็นตัวชี้ช่วงเวลาเกิดเหตุนะคะ แปลว่าตอนหรือเมื่อนั่นเองอ่าหนึ่งตรงนี้เป็นตัวชี้ประธาน เราจะต้องกล่าวถึงวันเสาร์ก่อนนะคะ มันก็จะแปลว่าวันเสาร์เนี่ยนะ เนชิชอเน พยองวอเนขายาฮัมนีดา เนชีก็คือสี่โมงนะคะ ชีตรงนี้แปลว่าโมง แปลว่าโมงนะคะ และไวยากรณ์ชอเนตรงนี้แปลว่าก่อนอ่านะคะ พยองวอน รอพอ และ A ตรงนี้นะคะ เป็นตัวชี้สถานที่หรือชี้จุดเกิดเหตุนั่นเองนะคะ A นะ แปลว่าที่ และคายาฮัมนีดา ต้องไปค่ะ ต้องไปอ่าคำว่าคาเนี่ยแปลว่าไป และไวยากรณ์ยาฮัมนีดา แปลว่าต้องที่เป็นเวอร์ชั่นคำถาม เอ้ยช่วยเวอร์ชันคำตอบนะคะอ่าและเป็นการผันไวยากรณ์ให้ลงในรูปแบบของภาษาทางการด้วยนะคะ ก็เลยกลายเป็นยาฮัมนีดา มาจากยาฮาดานะคะ โอเค ถ้าเป็นข้อสี่มันก็จะแปลว่าต้องไปที่โรงพยาบาลก่อนสี่โมงเย็นอ่านะคะ ซึ่งในวันเสาร์เนี่ยเขาปิดสี่โมงเย็นจริงๆด้วย โทโยอินตรงนี้นะคะ พี เอ็ม สี่จุดศูนย์ศูนย์ เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเป็นข้อที่สองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อถัดไปกันเลยดีกว่า